โอ้ไก่กระจอกมากเลยว่ะเหี้ย เฮ้ยเพื่อนดูมันดิ เออ ตลกเนาะไอ้เหี้ย โคตรตลกมันอ่ะ เอ้ยไอ้ไก่เหี้ยไอ้สัตว์มีแต่ท่าเดียวเหรอมึงอ่ะ ไอสัตว์ดูดูกูไอ้เหี้ย เหมือนทำตัวเองให้หล่อให้เฟี้ยวให้เหี้ยอะไรไม่รู้ จะทำทำไมอ่ะเหี้ย ทำอีกทำอีกแล้วก็ ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะมึงอ่ะ จะซึกหาแม่เหรอฮะ ไอ้ลูกไม่มีพ่อแม่ ลูกอีสัตว์อีสัตว์ที่เหี้ยมึงไปไหนก็ไปเลยมึงอ่ะ มึงจะตั้งทำไม อุ้ยเด็กเวรเนี่ย โอ้ยมึงจะไปหาแม่เหรอ มึงหาแม่แม่ตายเหี้ยเอ้ยมึงหยุดดิ โอ้ย อีเวนเอ้ย เดี๋ยวมึงเดี๋ยว
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนพ่อไงสัตว์ แม่เหี้ย โอ้ยหยุดยากคิ้วหาพ่อเหรอ อีเด็กอีสัตว์อีอีเด็กไม่มีปัญญา เติมเหี้ย ทำเหมือนตัวเอง ยิงเก่งยิงอะไรเป็นเหี้ยดูมันดิ ปัญญาอ่อนมึงอะ พูดเหมือนตัวเองเก่ง free fire เหี้ย มึงเก่งเหรอไอสัตว์มึงเก่งเยอะเนาะมึงอะ หนึ่งหนึ่งกับกูเปล่าไอ้เหี้ย อีหัวเถิด อีเด็กเวร มึงอะปากเขียวมึงอะ ลงมาอีหัวหยอกนี่ มึงจะขึ้นหาแม่เหรอฮะ โอ้ย ลงมาดิลงมาดิ จะสู้ไปหาแม่เหรอฮะ หาพ่อเหรอไอ้เหี้ย ไอเด็กเวร ตายก็งงไอ้สัตว์เนี่ยอ่อนว่ะตายเองอ่ะ มึงโง่เนาะไอ้เหี้ยกูงี้แต่ว่าแต่ว่ามึงไม่ลงจากรถ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้โหไอ้สัตว์เหี้ยมึงนี่ไม่เป็นเหรอมึงอ่ะ
ช่วยด้วย
ไอเด็กไม่มีพ่อแม่เหี้ย สัตว์ ระวังหาพ่อเหรอฮะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตามมาดิเพื่อน โอ้โห ไก่ก็ไก่เหี้ยจะมาเล่นหาแม่เหรอฮะ ไอเด็กเป็ดเหี้ย ไอเด็กเวร ไอเด็กเหี้ยไอเด็กไม่มีสมองเหี้ยทำอะไรก็ไม่เป็นมึงอ่ะ มึงกินข้าวหรือยังไอ้เหี้ย ดูภาพทุกภาพดูชีวิตจริงมึงไอสัตว์ โคตรจ่อยอะมึงอะ จ่อยจริงนะไอ้เหี้ยไอสัตว์ เหี้ยกูไม่ได้พูดเล่นด้วย ทำตัวเองเก่งแต่ที่จริงเหี้ยโคตรไก่ โคตรไก่ในชีวิตกูเลยอ่ะ เชี่ยอะไรมึงอ่ะ ทำตัวเองเก่งทำตัวเองเก่งเฮีย
ขอของหน่อย
มึงเก่งเหรอฮึ เชี่ย อีสัตว์มึงเก่งเยอะเนาะมึงอ่ะ เป็นไง เดี๋ยวตายห่าคือเฮียนี่ นี่ เก่งเหรอ เก่งเยอะเนาะ เฮ้ยเพื่อนไม่เป็นไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูชุบ เฮีย เดี๋ยว อดี มึงเก่งเหรอฮะ มึงเก่งเหรอ อีเหี้ยเอ้ยพวกมึงเลย โอ้ยพวกมึงจริงๆสัตว์มาขวางทางกูเนี่ย ไอเด็กไม่มีพ่อแม่มึงอะ ไอเด็กเป็ด มึงจะแอคถาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย กูถามหน่อยเถอะไอสัตว์ แล้วมึงจะเข้ากลุ่มหาพ่อไอ้เหี้ยฮะ พ่อหาแม่เหรอ เหี้ยนี่ ทำตัวเองเก่งดูดูตัวเองก่อนดิ ไอสัตว์เหมือนกระดูกหมาไอ้เหี้ย ทำอะไรก็ไม่เป็นมึงอ่ะ แบบทำเหมือนตัวเองเก่งเยอะเนาะมึงอ่ะ ว่าไอ้ไก่เหี้ยมีทุ่งทุ่งเปล่าไอสัตว์ เหี้ย ดูดูของกูเหี้ยถาวรเลยนะเนี่ย มึงมีเปล่ามึงอ่ะ ไอเวน ไอเด็กปัญญาอ่อนเหี้ย
Tung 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 sahur.
ทำอะไร ว่าแฟนแล้วเหรอมึงไอ้เหี้ยไม่มีหรอกไอสัตว์ อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ถาวรเนาะไอสัตว์เจ็ดวันเองมึงอ่ะ มึงแค่เจ็ดวัน ดูกูดิเหี้ย มึงทำให้กูแพ้เหี้ย ไอสัตว์กูไม่น่าให้มึงเข้ามาทีมกูเลยเหี้ย ไอ้ปัญญาอ่อนเหี้ย ไอเด็กเวน ไอหน้าส้นตีนไอหน้าหมาเหี้ย มึงจะเข้ามาหาพ่อเหรอ กูจะไปเล่นน้ำเพื่อนกูสองคนเฮียกูจะไปเล่นหมดทั่วไปสัตว์ แม่งไงมึงอะ ไอเด็กเวร ทำเหมือนตัวเอง มีน้ำใจช่วยคน พิการหรอเฮียช่วยจริงนะมึงอ่ะ ดูคลิปมึงนี้สัตว์ ทำอะไรก็ไม่เป็น ขอพ่อ หนักแม่ง ไก่ อีสัตว์กูจะให้เพื่อนกูแต่ว่ากู ไม่ชุบมึงหรอกนะไอ้ไก่ เฮ้ยเพื่อนถ้าถ้ากูเก่งเปล่า ถ้ากูเก่งเปล่าเพื่อน ถ้ากูดีเพื่อนโหเก่งชิบหายอ่ะ เติมมาเนี่ยเพื่อน อ่าเนี่ย มึงจะขึ้นมาหาพ่อหมอหัว เสือกไปแม่ไอ้สัตว์ มึงตายเลยมึงอ่ะ มึง แต่มึงลอง ไป จะขึ้นมาหาแม่เหรอ ให้มันตายไปเลยไอ้เหี้ย ตายดิเหี้ย โอ้ยเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ จะเข้ามาหาแม่เหรอ เฮียนี่ ดู
ได้ปืนแล้ว
มึงระวังปากตัวเองบ้างมึงอะ โวย ที่สุดกูกำลังแยกเพื่อนกูอยู่แล้วมึงมาพอดีสัตว์ ถามหน่อยเถอะเหี้ยจะมาหาแม่เหรอ ว้ายส่งน้ำหน้าไอ้เหี้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เหี้ยกูไม่สู้มึงหรอก ไอเด็กเวร กูไม่ช่วยมึงด้วย
ช่วยด้วย
กูไม่ช่วยมึงด้วยเนี่ย
ช่วยด้วย
เก่งของมึง โคตรสนุกเลยว่ะ
ช่วยด้วย
สัตว์กูไม่สู้มึงหรอกอีเวน ดูที่จริงเนี่ยโคตรไก่เลยว่ะ ทำที่อะไรก็ดูเหมือนตัวเองเป็นคนดีมีน้ำใจช่วยเหลือเหี้ยมึง แม่งเหี้ย เด็กข้าวไอ้สัตว์ โตเหมือนหมาแห้งกระดูกตายห่าอยู่นั่นนะเหี้ย ดูเหมือนหมา ข้างบ้านกูเลยเหี้ยหมาจ้อยเหี้ย จอยนิดเดียว มึงจอยก็กูอีกมึงอ่ะ โตท่อลูกหมาแม่งเหี้ย ไอเด็กเวนไอหน้าหี ไอ้กูเหี้ย มันจะเสือกเข้ามาแม่ไอ้สัตว์เออกูไม่น่ามันกูไม่น่าเอามันเข้ามาเลยอ่ะ เดี๋ยวตอนออกเกมเดี๋ยวมึงหนึ่งหนึ่งกับกู เชี่ย เก่งเนาะมึงอ่ะเก่งเยอะเนาะ ปัญญาอ่อน หาตัวเองเป็นคน เหมือน กูคิดว่าหน้ามันเหมือน ตะควยเหี้ย
ขอของหน่อย
ตะควยข้างบ้านกูนี่แหละ ตัวควยแบบ ตัวเล็กๆหน้าเหมือนปลาดุกทรงเครื่องอะมึงอะ เหี้ย ก็จริงแต่กูไม่ด่ามึงนะเนี่ยกูแค่พูดเรื่องจริงด้วยเนี่ย กูแค่เตือน ปลาดุกทรงเครื่องอะมึงอะ ตกตะคองตายหาแม่เด็กตายหาแล้วมึงอะ เหี้ย ถ้าเพื่อนเพื่อน เพื่อนกูแค่ไป ทำเวียกทำงานอะไร มาเสือกทำไม เสือกดูหาพ่อเหรอ เก่งไหลเนาะไอสัตว์กูไม่ได้คุยนะมึงกูคุยกับเพื่อนเหี้ย คุยกับเพื่อนกูไอสัตว์กูคุยกับมึงด้วย
Triple kill.
ไอเด็กไม่มีพ่อแม่ไอ้เหี้ย เก่งนะมึงไอ้เหี้ย
Quadra kill.
ทำเหมือนทำให้ตัวเองเจ๋งอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนมึงอะ ปัญญาอ่อนเกินมึงอะ น่ะไอ้เหี้ยเออทำให้กูแพ้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาหรือยังอะ โอ้เพื่อนทำไมมึงมาอยู่ในวงแบบนี้เดี๋ยวมึงก็ตายห่า โอ้ย ไอ้สัตว์เพราะเพราะเบอร์สามเลยไอ้เหี้ย ไอวีนเอ้ยกูไม่น่ามาเลย น่ะเห็นไหมมันอีกมันอีกอีเหี้ยเออมันอีกเออ แม่ถึงมึงไอ้เหี้ยเพราะมึงจริงๆอ่ะ ฮะ เพราะมึงไอ้ เหี้ยทำให้กูแพ้มึงอ่ะ เดี๋ยวมึงได้ขอโทษกูแน่ไอ้เหี้ยนี่ กูแค่เตือนมึงนะเนี่ยเหี้ย เตือนมึงแต่กูไม่ได้ด่ามึงนะเนี่ย กูแค่เตือนนิดๆสักหน่อย โอ้โหเหี้ยทำให้กูแพ้เหี้ย ไหนไอสัตว์มึงปากดิเหี้ย ไอสัตว์มึงไม่มีปากของมึงอ่ะ เด็กเวร อีหน้าหมาไอ้เหี้ย ไอเด็กไม่มีพ่อแม่ไอ้สัตว์ เสือกเข้ามาหาแม่มึ อีเวน อีหน้าหมา คนตีหน้าหีมึงอ่ะ กูคิดว่ามึงหน้าดำที่สุดในโลกนะมึงอ่ะ เหี้ย ดูชุดกูดิเหี้ย เหี้ย นั่นไอสัตว์เอ้ยทำให้เพื่อนกูโอกเหี้ย โอ้ยอีเวนเอ้ย ปากเขียวของแม่ง